ข้าวผัดแหนมใครๆก็ชอบกินนะครับแหนมเปรี้ยวกำลังดีผัดใส่ไข่ใส่คะน้าแต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอคือผัดแล้วข้าวแฉะเละจับกันเป็นก้อนไม่น่ากินวันนี้งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดแหนมเอาแบบเม็ดข้าวร่วนๆครับผักกรอบๆรสชาติลงตัวกลมกล่อมกำลังดีใครชอบเมนูนี้พร้อมแล้วก็ตามมาครับไปครับ ส่วนผสมของข้าวผัดแหนมนะครับมีข้าวสวยครับไข่ไก่แหนมหอมหัวใหญ่พริกไทยป่นซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายกระเทียมสับมีต้นหอมครับกับคะน้าครับคะน้านี่แยกก้านแยกใบไว้นะครับ สำหรับข้าวสวยนะครับถ้าเป็นข้าวเย็นนะครับก็ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นนะครับแช่ตู้เย็นข้ามคืนไว้ครับยิ่งดีเลยครับเวลาเรามาผัดมันจะได้ไม่แฉะนะครับแต่ถ้าเป็นข้าวหุงใหม่นะครับแนะนำเพื่อนๆว่าหุงให้สวยหน่อยนะครับอย่าหุงให้แฉะนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็ใช้ข้าวหุงใหม่นะครับ ก็หุงให้ออกสวยหน่อยครับ ถ้าเราต้องการให้เม็ดข้าวเป็นสีเหลืองสวยนะครับตอนเราผัดนะครับ ผมจะใช้ไข่ประมาณหนึ่งฟองนะครับคลุกกับข้าวก่อนเลยครับก็เราตีไข่ครับเหมือนเราเจียวเนี่ยแหละครับ แล้วก็ให้เราเทราดลงบนข้าวเลยครับคลุกกับข้าวเลยครับ ประมาณหนึ่งฟองนะครับต่อข้าวประมาณสองจานนะครับผมผัดประมาณสองจานครับ แล้วก็คลุกเลยครับ วิธีนี้จะทำให้ไข่เคลือบข้าวเป็นสีเหลืองสวยนะครับไข่จะเคลือบเม็ดข้าวนะครับตอนเราผัดนะครับ แล้วก็ข้าวจะไม่ติดกระทะมากนะครับสำหรับ ข้าวผัดแหนมนะครับ ไม่ต้องกลัวคาวนะครับเวลาเราไปผัดนี่ครับไข่ก็สุกครับ ข้าวก็ร่วนครับ สำหรับข้าวผัดแหนมนะครับเราจะผัดแหนมก่อนนะครับเพื่อให้มีความหอมนะครับ การหั่นแหนมนะครับก็แล้วแต่ความเปรี้ยวของแหนมนะครับ ถ้าแหนมเปรี้ยวมากนะครับก็ให้เราหั่นชิ้นเล็กนะครับ ถ้าเปรี้ยวไม่มากก็หั่นชิ้นใหญ่ได้ครับอันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราทานนะครับมันจะได้มีอรรถรสในการทานนะครับถ้าเปรี้ยวมากก็เราไปหั่นชิ้นใหญ่นะครับเวลาทานมันจะไม่อร่อยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับก็ใส่น้ำมันพืชครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ กระเทียมหอมก็ตามด้วยแหนมครับ ผัดแหนมให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ให้เราได้กลิ่นแหนมก่อนครับ อย่างที่ผมบอกนะครับแหนมก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามความเปรี้ยวของแหนมนะครับ ครับ พอเราได้กลิ่นหอมของแหนมนะครับ เราก็เตรียมใส่ไข่ของเราครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับข้าวผัดแหนมอ่ะแต่ว่าอร่อยไม่ธรรมดาเลยนะครับ หลายคนก็ชอบนะครับแต่ผัดแล้วส่วนใหญ่จะแฉะนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปผัดดูนะครับ ครับก็รอไข่เซ็ตตัวนิดนึงครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวเลยนะครับเพราะว่าเรามีไข่เคลือบข้าวอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ใช้แบบวิธีไข่เคลือบข้าวนะครับไข่ไม่ต้องเซ็ตตัวมากนะครับ แค่พอเป็นไข่ข้นนะครับก็ใส่ข้าวได้แล้วนะครับนี่ครับผมจะใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวที่เราเคลือบคลุกไข่ไว้เลยครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็ผัด เวลาเราผัดเนี่ยให้เราขูดขูดกระทะไปด้วยนะครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนมาอ่อนหน่อยนะครับในช่วงแรกนะครับก่อนที่เราจะปรุงนะครับ เราค่อยไปเร่งไฟในช่วงท้ายนะครับ เราก็ผัดไปครับจนไข่ที่เคลือบข้าวของเรานะครับ มันแข็งตัวนะครับมันเซ็ตตัวนะครับ กลิ่นที่มันติดกระทะเนี่ยครับที่มันเป็นรอยไหม้กระทะเนี่ยครับมันจะก็จะมีความหอมนะครับ มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับมันจะทำให้หอมนะครับ นี่ครับ พอเราผัดมาจนข้าวเริ่มเซ็ตตัวนะครับเริ่มร่วนนะครับ เราก็จะปรุงนะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ พอเราปรุงเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมใส่ผักเลยครับ หอมหัวใหญ่ก่อนเลยครับ ตามด้วยก้านคะน้านะครับวันนี้ผมเน้นเป็นก้านคะน้าเลยนะครับใส่ผักเยอะๆนะครับวันนี้อยากกินผักครับ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับเพื่อนๆสามารถใส่เป็นแครอทเป็นอะไรได้เลยนะครับผักตามชอบเลยครับตามที่เรามีนะครับ ชอบใบก็ใส่ใบครับคะน้าชอบก้านก็ใส่ก้านครับ ตามชอบเลยนะครับ ผมชอบทานก้านคะน้าที่มันกรอบๆนะครับ นะครับเราก็ผัดไปจนข้าวเม็ดร่วนนะครับตามที่เราต้องการนะครับ หอมมากครับ คะน้าก็ตามชอบเลยนะครับถ้ากรอบๆก็ผัดแป๊บเดียวครับถ้าชอบนิ่มหน่อยก็ผัดนานหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ใช้ไฟกลางๆนะครับไฟกลางๆครับกลางๆค่อนไปแรงนิดๆนะครับ ผัดให้ข้าวร่วนนะครับ นะครับข้าวก็ไม่แฉะนะครับ ไม่แฉะไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ ลองผัดแบบนี้ดูนะครับ แหนมก็หอมมากครับพอเราผัดก่อนนะครับ มีกลิ่นไหม้กระทะนะครับกลิ่นลอยไหม้กระทะนะครับหอมมากครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบคะน้าครับ ปิดท้ายที่ต้นหอมซอยครับ ครับแค่นี้ครับปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ข้าวผัดแหนมครับหอมๆครับ จะผัดสองจานก็ได้สามจานอีกแล้วครับ ข้าวผัดแหนมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ ข้าวผัดแหนมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูง่ายๆครับหอมน่าทานมากครับ ยั่วยวนมากครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ